ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องมหายุทธหยุดพิภพ
มองหวังเลี่ยและคนอื่นๆเพ่นหนีราวกับคนเร่ร่อนภายในดวงตาของหลินต้งกลับไร้ริ้วคลื่นร่างเขาค่อยๆร่อนลงมาจากอากาศเวลานี้บริเวณรอบทานโอสถยังคงสงบเงียบสายตาทุกคู่จ้องมองมายังหลินต้งเปี่ยมด้วยความเคารพ เหมือนกันว่าไม่มีใครกล้าทำลายความเงียบจนกว่าเขาจะเอ่ยออกมากระนั้นหลินต้งก็ไม่ได้ใส่ใจกับสายตาที่จ้องมองมาดวงตาเหลือบมองไปที่แท่นฝึกโบราณที่ด้านหลัง เขาทราบว่านั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมกลุ่มคนเหล่านี้ยังคงยืนเงียบไม่ไปไหนนั่นเป็นเพราะแท่นฝึกนี่เองไปกัน2 วันที่ข้าใช้เวลาฝึกยุทธคนอื่นๆคงจะมุ่งหน้าเข้าส่วนลึกของขุมทรัพย์โบราณเราต้องรีบแล้วล่ะ หลินต้งยิ้มหันไปพูดกับเสี่ยวเหยียนตอนนี้นับว่ากำลังภายในของหลินต้งเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากทำให้เขามีคุณสมบัติเพียงพอที่จะสู้กับจอมยุทธชั้นยอดตัวจริงได้ การเดินทางในขุมทรัพย์โบราณดูราวกับว่าเข้มข้นขึ้นจนผิดปกติแม้ว่าทานโอสถจะมีไอเนียผ่านมากเกินขนานับไม่ใช่การเลือกที่ผิดพลาดนักหากจะอยู่ที่นี่ต่อไป แต่หลินต้งรู้ว่าสมบัติที่แท้จริงภายในขุมทรัพย์โบราณไม่ใช่แค่ทานโอสถยังมีที่ความลับและสมบัติจำนวนมากอยู่ในส่วนที่ลึกเข้าไป ดังนั้นหลินต้งตัดสินใจและทิ้งสถานที่ฝึกที่ดีเมื่อวิเคราะห์ถึงทางเลือกที่มีเขาต้องช่วยเสี่ยวเตียวค้นหาสิ่งที่เรียกว่ายาวัตตะให้เจอได้เสี่ยวเหยียนไม่ได้คัดค้านการตัดสินใจของหลินต้ง สิ่งที่เขาทำมีเพียงการพยักหน้ารับหลินต้งไม่รีรอหลังจากตัดสินใจร่างเปลี่ยนเป็นลำแสงสีแดงเหาะไปยังสถานที่ไกลโพ้นโดยมีเสี่ยวเหยียนตามมาด้านหลังติดติดหลินต้งหันหลังไปในระยะสั้นๆก็รู้สึกถึงความผันผวนของคลื่นหยวนมหาศาลระเบิดขึ้นจากทานโอสถซ้ำยังได้ยินคำสบถดังเซ็งแซ่เขายิ้มออกมาอย่างอดไม่ได้คนเหล่านั้นควบคุมตัวเองไม่ไหวแล้วคงจะจบลงด้วยต่อสู้แย่งชิงแท่นฝึกแล้วแน่ เจ้าหนูเป็นเรื่องไม่คาดคิดทีเดียวที่เจ้าเข้าใจถึงทักษะวิชาดัชนีกับฟ้าแห่งต้าหวางอย่างลึกซึ้งเจ้าช่างมีพรสวรรค์เสียจริงๆเสี่ยวเตียวปรากฏตัวขึ้นดวงตาฉายประกายแปลกไป ขณะมองหลินต้งพร้อมส่งเสียงหัวเราะดัชนีกับฟ้าแห่งต้าหวางไม่ได้เป็นแค่วิทยายุทธขั้นเจ้าว่าเท่านั้นตอนนั้นข้าก็ยังไม่เข้าใจเลยแต่ตอนนี้ข้าก้าวเข้าสู่ขุมพลังเนี่ยผานแล้ว ข้าก็สามารถเข้าใจวิธีฝึกฝนที่ลึกซึ้งกว่าเดิมได้ หลินต้งหัวเราะในที่สุดเขาก็ตระหนักได้ว่าวิชาดัชนีกักฟ้าแห่งต้าหวางจะฝึกปรือได้อย่างลึกซึ้งกว่าเมื่อก้าวเข้าสู่ขุมพลังเนี่ยผานแล้ว คนที่คิดค้นวิชานี้ขึ้นมาต้องไม่ใช่คนธรรมดา รังสีที่แผ่ออกมารุนแรงกว่าตอนที่ข้ามีขุมพลังในจุดสูงสุดเสียอีก แววตาของเสี่ยวเตียวขรึมลงขณะที่พูดจักรพรรดิต้าหวางเป็นคนที่คิดค้นวิชานี้ขึ้นมา หลินต้งงบยักหน้าเบาๆนี่เป็นข้อมูลเล็กน้อยที่เขาได้มาจากวิชาดัชนีกักฟ้าแห่งต้าหวาง เขาไม่รู้ว่าชื่อจักรพรรดิต้าหวางเป็นที่ตั้งหรือฉายาใครกันแน่ แต่จากการดูตัวอักษรก็เหมือนว่าคนผู้นี้ต้องเป็นบุคคลสำคัญและยิ่งใหญ่มากในอดีตจักรพรรดิต้าหวาง ใครที่ถูกเรียกว่าแบบนี้ในสมัยก่อนจะต้องไม่ใช่บุคคลธรรมดาแน่ เสี่ยวเตียวพึมพำกับตนเองทันใดนั้นมันก็หัวเราะพูดขึ้นว่าดูเหมือนเจ้าจะโชคดีอีกแล้วเหตุผลที่ว่าทำไมวิทยายุทธขั้นหลิงมีอานุภาพมากมาย นั่นเพราะผู้คิดค้นได้ใส่เศษเสี้ยวของจิตวิญญาณลงไปด้วย จักรพรรดิต้าหวางน่าจะมีภูมิหลังยิ่งใหญ่ แค่เศษเสี้ยวจิตวิญญาณก็เพียงพอจะสะเทือนสวรรค์หรือย้ายโลกทั้งใบได้เลย ดูเหมือนว่าวิชานี้จะไม่ใช่ธรรมดาแม้แต่กับวิชาที่อยู่ในขั้นหลิงด้วยกัน วิทยายุทธขั้นหลิงแบ่งได้ตามระดับความแข็งแกร่งไม่ต่างจากขั้นเจ้าว่า ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็นระยะต้นกลางปลาย ความแตกต่างจะถูกแบ่งตามความแข็งแกร่งของจิตวิญญาณที่หลงเหลือของผู้สร้างและความแรงที่แท้จริง บุคคลอย่างจักรพรรดิต้าหวางผู้คิดค้นวิชาดัชนีกักฟ้าแห่งต้าหวางขึ้นมา จะต้องมีความแข็งแกร่งและสถานะแก่กล้าอยู่ไม่น้อย เจ้าคิดจะไปไหนต่อ เสี่ยวเตียวถามขึ้นมาอีกครั้ง ไปยังส่วนที่ลึกกว่านี้กันเถอะ มีความเป็นไปได้ที่ยาวัตตะและสมบัติชิ้นอื่นๆจะอยู่บริเวณนั้นนะ หลินต้องบอกเบาๆเขารู้ว่าจอมยุทธและแคว้นต่างๆต้องมีคุณสมบัติเพียงพอถึงจะเข้าไปในส่วนลึกของขุมทรัพย์โบราณได้แม้แต่แคว้นมัวเหยียนยังจัดว่าเป็นระดับธรรมดาในสถานที่นั้น ดังนั้นไม่ง่ายเลยที่จะได้ครอบครองสมบัติดวงตาของเสี่ยวเตียวฉายประกายร้อนเผาเมื่อได้ยินคำว่ายาวัตตะมันคลี่ยิ้มกล่าวว่าขุมทรัพย์โบราณคงจะเป็นสมาพันธ์ของบางสำนัก ดังนั้นจะต้องมีมรดกจากสำนักยุทธโบราณในจุดลึกสุดอยู่ด้วยถ้าเจ้าโชคดีพอคงจะหาอาวุธล้ำฟ้าขั้นเทพยุทธหรือแม้แต่วิทยายุทธขั้นหลิงพบหลินต้องอ้าปากเหวอเมื่อได้ยินคำพูดนี้ หลังจากเห็นพลังของดัชนีกักฟ้าแห่งต้าหวางเขาก็ปรารถนาจะได้วิทยายุทธขั้นหลิงอีกนี่คงจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งหากเขาสามารถหามันได้ความเร็วของพวกเขาไม่ได้ลดลงถึงจะคุยกันอยู่ จำนวนคนที่เหาะผ่านไปมาเริ่มหนาแน่นมากขึ้นเมื่อพวกเขาห่างออกมาจากทานโอสถและกำลังเข้าสู่ส่วนลึกของขุมทรัพย์โบราณสีหน้าของคนจำนวนหนึ่งมีความตื่นเต้นแฝงอยู่ไม่น้อย ข่าวคราวเกี่ยวกับที่ตั้งของสำนักโบราณที่ทิ้งไว้กระจายออกไปราวไฟลามทุ่งผู้คนที่นี่เห็นได้ชัดว่าสิ่งที่สำนักยุทธโบราณหลงเหลือไว้เป็นอย่างไรไม่มีใครรู้แน่ว่ามรดกเหล่านั้นอยู่ที่ไหน ดังนั้นไม่ว่าข่าวที่ปล่อยออกมาจะเป็นความจริงหรือไม่คนส่วนใหญ่ก็ยังคงมีท่าทีกระตือรือร้นพุ่งตรงเพื่อค้นหาขณะที่หลินต้งกำลังเดินทางเขาเห็นซากปรักหักพังบางแห่ง ลักษณะเป็นเกาะลอยขนาดใหญ่ที่ยังคงหลงเหลือสิ่งปลูกสร้างในสภาพสมบูรณ์ มิหนำซ้ำเขายังมองเห็นตัวอักษรโบราณจารึกบนยอดเขาด้วย ดูเหมือนว่าจะเป็นชื่อของที่เรียกว่าสำนักกระดูกดำเวลานั้นก็มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งพุ่งตรงไปยังท้องฟ้าเหนือเกาะแห่งนี้ หลังจากที่ได้ยินข่าวคราวเกี่ยวกับมัน พวกเขาเหาะเหินไปด้านในอย่างบ้าคลั่ง บางครั้งสัมผัสได้ถึงคลื่นหยวนที่ผกผันอยู่ด้านใน ชัดเจนว่าจะต้องมีการต่อสู้แย่งชิงบางสิ่งเกิดขึ้นแน่หลินต้งจ้องมองก่อนจะส่ายศีรษะอย่างผิดหวังสำนักกระดูกดำไม่ใช่สำนักที่สลักสำคัญอะไรในสมาพันธ์โบราณดังนั้นคงไม่มีของล้ำค่าแน่เหตุการณ์เป็นอย่างที่หลินต้งคาดไว้ หลังจากที่กลุ่มคนเหล่านั้นใช้เวลาในการเลือกค้นซากปรักหักพังโบราณโดยรอบไม่รู้กี่ครั้งก็ไม่พบของมีค่าที่ต้องการเสียงก่นด่าดังไปทั่วบริเวณช่างน่าขบขันยิ่งนักหลินต้งยกยิ้มขณะมองภาพตรงหน้า เขาใส่หัวกำลังจะหันไปทางอื่นสายตาปะทะกับร่างคนจำนวนหนึ่งพุ่งตรงเข้ามาเสียงตะโกนอย่างบ้าคลั่งดังไปทั่วสถานที่แห่งนี้ดวงตาของหลินต้งจ้องตรงไปยังจุดที่อยู่ไม่ไกล คนกลุ่มหนึ่งกำลังโต้ตอบกันอย่างตื่นเต้นแม้ว่าเสียงของพวกเขาจะเบามากแต่หลินต้งก็รับรู้เรื่องที่พวกเขาพูดทั้งหมดซากโบราณสถานของสำนักโบราณอยู่ในพื้นที่ทางตะวันตกเฉียงใต้มีม่านพลังป้องกันอยู่ด้วย จะต้องมีของดีบางอย่างอยู่ที่นั่นแน่เชื้อเราค้นที่ตั้งของสำนักโบราณสองที่ตลอดการเดินทางแต่ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยคราวนี้เป็นเรื่องจริงนะเว้ยแคว้นบางแคว้นยังรีบรุดไปที่แห่งนั้นเลย เฮ้ข้าได้ยินมาว่ามีจอมยุทธ3คนโชคดีได้สัญลักษณ์บางอย่างของสำนักโบราณไปด้วยดังนั้นพวกเขามีสิทธิ์ครอบครองมรดกของสำนักโบราณได้ทุกเมื่อหา สัญลักษณ์ของสำนักโบราณฤกษ์มีคนได้ไปแล้วหรือใครกันโชคดีได้ไปเป็นเรื่องตลกจริงๆที่จะพูดทั้งสามคนที่พบสัญลักษณ์สำนักโบราณไม่ใช่จอมยุทธจากแคว้นระดับสูงแต่มาจากแคว้นระดับต่ำโชคร้ายที่พวกเขาติดกับหากมีใครบังคับพวกเขาให้ส่งมอบสัญลักษณ์ คนผู้นั้นก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปเอามรดกแคว้นระดับต่ำงั้นหรือ เจ้าสามคนนั่นไม่รู้จักเจียมตัวต่อให้พวกเขาโชคดีก็ไม่ได้หมายความว่าจะอยู่อย่างเป็นสุขแล้วพวกเขามาจากแคว้นไหนกันละชายร่างผอมสูงหัวเราะ คลื่นหยวนที่แผ่ออกมาจากร่างบ่งบอกว่าได้ก้าวเข้าสู่ขุมพลังเนี่ยผานแล้วแคว้นต้าเหยียนนะว่าแต่ใครจะใส่ใจพวกแคว้นระดับต่ำกันเล่า ดูท่าตอนนี้สามคนนั่นคงจะพากันกอดคอร้องไห้น้ำตาเหือดไปแล้วคนแจ้งข้อมูลกล่าวอย่างไม่แน่ใจหลินต้งที่ฟังบทสนทนาอยู่ถึงกับชะงักไปเขาหรี่ตาลงแคว้นต้าเหยียนคนสามคอนอ คำตอบชัดเจนโดยไม่ต้องเอ่ยออกมา ชายสามคนจะต้องเป็นหมัวหลิงตู้หยุนและหมันซันที่แยกกับหลินต้งที่หุบเขาเหลอเหยียนแน่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะมีโชคมากเลยทีเดียวหลินต้งถอนหายใจแผ่วเคลื่อนกายไปปรากฏตัวต่อหน้าคนเหล่านั้นเขาไม่พูดพร่ำทำเพลง กำมือใหญ่แน่นคลื่นหยวนมหาศาลถูกปล่อยออกมาส่งแรงกดดันไปยังกลุ่มคนเหล่านั้นจอมยุทธระดับเนี่ยผานหลายคนสูดอากาศเย็นเยือกเข้าไปสุดปอดเมื่อสัมผัสได้ถึงคลื่นพลังป่าเถื่อนที่ปล่อยออกมาจากร่างหลินต้ง พวกเขาแลกสายตากันครู่หนึ่งก่อนที่คนทั้งหมดจะชี้ไปยังทิศที่หลินต้งปรากฏตัวแต่ก็ไม่กล้าจ้องมองมากหลินต้งกระจายแรงกดดันไปทั่วจากนั้นเขาก็หันหลังกลับเตรียมจากไปสหาย ข้าขอทราบได้ไหมว่าเจ้ามาจากแคว้นระดับสูงชื่อใดคนผู้หนึ่งละหล่ำละลักถามเมื่อเห็นหลินต้งหันไปด้วยท่าทางแข็งกร้าวพวกเขารู้ว่าหากโน้มน้าวใจอีกฝ่ายได้ โอกาสที่พวกเขาจะได้ครอบครองของจากสำนักโบราณก็จะมีมากขึ้นโอ้ ข้าบอกก็ได้ว่าที่ที่ข้ามาคือแคว้นต้าเหยียนที่พวกเจ้าคุยกันไปก่อนหน้าไงล่ะหลินต้งขยับเท้าหัวเราะออกมาฉับพลันก็ทะยานจากไปไกลปล่อยให้คนเหล่านั้นชะงักค้างอยู่เบื้องหลัง ชายคนนั้นมาจากแคว้นต้าเหยียนจริงหรือนี่ทำไมแคว้นระดับต่ำถึงมียอดยุทธเช่นนี้ได้บางคนถึงกับพึมพำออกมาเมื่อเห็นหลิงต้งเคลื่อนหายไปที่เส้นขอบฟ้าชายร่างผอมสูงขมวดคิ้วเล็กน้อยก่อนจะนึกอะไรขึ้นได้ม่านตาหดเกร็งน้ำเสียงแฝงความตกตะลึง เขาคือหลินต้งชายที่ลือกันว่าเอาชนะสือคุณจากแคว้นมัวเหยียนที่ทานโอสถแม้ว่าอีกฝ่ายจะอยู่ในขุมพลังเนี่ยผานขั้นสองปฏิกิริยาของผู้คนเปลี่ยนไปดวงตาของพวกเขาฉายแววครุ่นคิด ไม่อยากเชื่อเลยว่าสามคนที่โชคร้ายนั่นจะมีพรรคพวกที่แข็งแกร่งขนาดนี้แต่ก็ไม่ง่ายนักหรอกที่จะรักษาสัญลักษณ์ของสำนักโบราณเอาไว้เบื้องหน้าแคว้นระดับสูงที่หิวกระหาย
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ